อืมก็คั่วใหม่ๆหอมๆน้องยศเนาะ
เดี๋ยวถามเลยครับ
ตัวไม่ยากหรอก
สวัสดีพี่น้องปองปายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้นนี่
อ่า เรียวๆเลยมาเนี่ยเรียวๆ real time เลยนะครับ
ตามเลย
เฮ็ดหยังเนาะเชฟมื้อนี้เนาะเฮ็ดหยังกินเนาะเนี่ย
ครับ เฮ็ดอันนะครับก้อยก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อ
ก็เนี้ย
ครับ ภาษาไทยได้นี่ภาษาไทย
ภาษาไทยเอ้า
ภาษาไทยมุกดาหารครับก้อยเนื้อ
เนื้อเนื้อสดๆอือหื
สดๆครับนี่ เต็มตับเต็มตับ
อ
อืม
ปี้ตับเป็นตับ แดงเป็นแดงได้บัดเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
อืมเอา
อืมเอาเอาเอา
กินข้าวแรงเนาะ
ครับผมพระเดียวครับพระเดียวเดียว
กินข้าวแรงน้ำกันมานี่ ตอนห้าไผก็มาเนี่ย
ต้อนรับไอ้แพทย์แผนไทยมาใหม่ครับ ผม
เพิ่นเพิ่นมาใหม่ เออสวัสดีครับเอา
ครับ ครับผมมาจะมาใจจบมาใหม่ประจำการทูตราชาครับ
ตอน ตอนรับสมาชิกใหม่นะครับเนาะเฮ้ย
สมาชิกใหม่ มาจากจันทบุร
โอ้คนเมืองจันทน์บ่
ี คนเมืองจันทร์
ปาติโท
หลายภาคหลายหรือเมืองกิโลด้วย
อำอำเภออย่างเนาะอำเภออย่างเนาะ
แกงหางแมวจ้ะ
แกงหางแมวปาดแกงหางแมว
ต้องพูดไทยได้กับเขา
เอาไปพูดไทย
เออ
เอา
ฟังได้อยู่
เอาพูดไทยบกแข็ง
คนไทยว่าแข็ง
อ่าลองกองตายตายตาย
เที่ยวสวนมังคุดลองตองครับ
เอาอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ยาวๆได้บัดเนี่ย
อ่าอย่าไปไหนนะ
ไป
เออปีหนึ่งไปเราจะ
เขาบอกทำไมมาอยู่นี่แล้วบ่บ่อย่างหนี
ไม่อยากหนี
เออไม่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 อยากจะหนีเลย
อยู่ดีละมวน
อืมอืม
นั่นแหละเป็นมา
เอาคือง่วงงามครูแทนเนี่ย
อืม
คือหุ่นคือกันแท้
บอกว่าหุ่นเลขสิบเอ็ดตัว
คล้ายๆกันคล้ายๆกันบ่คือบ่คือคนนี้
อืมเลขสิบเอ็ดเลขสิบเอ็ด
โอ้ยเบิ่งเนี่ยมัน
หั่นน้อยๆหั่น
อืมอืมอืม
แบบโดยหั่นใหญ่
อ๋อนี่บ่สูตรสูตรสูตรทั้งไหนเนี่ย
สูตรผู้ไทยครับมุกดาหารครับ แล้วแต่แล้วแต่
ผู้ไทยมุกดาหารเนาะ
ครับผม หั่นบางน้อยๆครับหั่นน้อยๆผู้เฒ่าผู้เฒ่ามันนี้แฮว
อ่าถ้าความหลังเราน่ะมือมือมือนั้นก็คือ มือกำมลสันดานเพิ่นมาเฮ็ด
ครับ
เพิ่นติดใจจนได้ซดน้ำ
บ่
อืม
โอ้แมนแมนแมนมันสดน้ำเลยมันนะ
เบิ่งวิธีการหั่นมันแซ่บแต่ยามหั่นพุ่นเด้
อืมเนี่ย
ก้อยเนื้อบ่แม่นบ่แม่นว่าเอามาคลุกๆๆๆนี่มัน
แมนครับ
พิถีพิถันเนาะ
ต้องพิถีพิถันนะครับผม
อืมเบิ่งแหน่โอ้ยเบิ่งนะเอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นสิปรุงจั่งใดบัดนี้
ตอนปรุงเด้อวันนี้เด้อ
โอเคครับ อ่ะปิดคลิปก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ปึ๊บเอาเน้นๆนะครับ
ตำตำข้าวโคครับ
โคโค่
ข้าวโค
เอา
ข้าวครัวข้าวครัวข้าวโคมาจากไหนข้าวโค
ข้าวคั่ว เอาสะ
หอมๆซะเลยครับ
อ่ะเน้นๆนะครับ
ตำตำข้าวโคครับ
โคโค่
ข้าวโค
เอา
ข้าวครัวข้าวครัวข้าวโคภาษาไทยข้าวโค
เอาครัว เอาสะ
หอมๆเสื้อเลยครับหอมๆแท้แล้วนี่
ของแท้ตัวนี้
เสื้อเลยกันนี่แจ่วนี่
แจว
สักหน่อย
อืมเป็นนะเป็นนะ
แจ่วขมครับแจ่วขม
เดี๋ยวขมเนาะ
ครับเจอ
ปั๊บอือหือ
ลองมาดู
อืม
อืม
อหย่างนี่จุบ่
จุครับจุ
ซอยจุอืม
อืม
เอ่ะเมนูอันนี้รับเลือด
อืม
เดี๋ยวกระสีนี้ขวดสุกจังหน่อยเนาะ
นี่ครับผมโอ้คมไม่แหลกก็ได้นี่
เพราะว่า อืม
ฟ้าฟ้ามันนี่ฟ้ามันต้องแรกก็ได้
เออ อ่ะขวดนิดนะ อือหือแซ่บ
จัดจานครับแซ่บไปเลยครับผมนี้
เอ้ยเนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลายนี่
อ่าโอ้ย มัน มันเฮียบ่
เฮ้ยมันเฮ้มันเฮ้พี่
อืม
อันนี้ไอ้โคขุนหนองโซเฮาครับ
เอา สัม สัมพ่อเหมือนกับมุนสันดานมันมันอ่ะเพิ่นได้สดน้ำเป็นแนวในตัวนี้นี่
บ่นี่ครับ
อิหยังเนี่ย
เพต้มครับ
เดี๋ยวต้ม
เพต้มเพต้มขี้ส้มมาหน้า
อืม
ก็
เอา
บ้างช่วยขอเสื้อเกลือเดี๋ยวผมมักน้ำปลาครับเอามักน้ำปลาก็ซื้อน้ำปลา
อืม
บางคนก็มักเกลือก็ซื้อเกลือ
อืม
เกลือก็เสื้อเกลือเดี๋ยวนั้นนะ
ไปไหนอ่ะพี่ตา เดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ่ะ
เสื้อเบอร์นี่ครับ
กินไข่ลูกเดียว
เบอร์มะนาวเบอร์มะนาวเบอร์มะนาวน้อย
ก็ไม่อยากมา เพราะเดี๋ยวเกรงใจจะต้องไปส่งไปแต่ง
จริงที่เราเอาแนวนอนเนี่ยแนวตั้งมันไม่เต็มมันไม่เป็นไรเรามาแนวตั้งแล้วเอาแนวตั้งให้จบนะ
มันต้องเอา
ครับผมโคราช
นั่งอยู่นี้แหละ
มันใหญ่นี่
เอออยู่
อันนี้กันเนี่ย
โบนี่ยำบุญ
คั่วไอ้
กินทำเดียว
โคราชครับผมโคก้อยโคก้อย
เอาขัวก้อย
ครับโคก้อย
อืม
นี่กับซอยจุ
ซอยโจ๊ะ
กล้องแผ่นแผ่นเออปั๊บใส่ปั๊บมา
แล้วบูมล่ะไม่เรียกมาล่ะ
โคก้อยครับซอยจุนี่ก็ซอยจุอืมครับผม
อันนี้ซอยโจ๊ะ
มาถึงรีบ
นี่ก็ซอยเลิศนี่ก็
ทำไมตัวเองไม่รีบให้เขานะ
โอ้ยนี่ นี่ตำแตงครับตำแตงผู้ไทยตำแตงนี่
อืม
น่าตำแตงเสื้อ
ตำอะไรนะตำแตง
ตำแตงเสื้อข้าวโพดอ่าเคยกินบ่
อะไรนะ
ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นเนาะ
ใส่ข้าวคั่ว
ครับลูกชิ้นไม่เคย
ใส่ไทยไปไหน
เออ
พูดเหมือนคนใต้เลยนะ
มีแต่ของแสบๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับผม
อ่ะคนบ้านเฮาจิวใส่กับแสบคือเก่า
ครับผม
เฮ้ยครับ
พี่อ้นเอาน้ำลงมายัง
แต่ละคนครับ
เออ น้องยังไม่ได้กิน
บ่ต้องห่วงครับคำเข่าครับ
น้องจะกินน้ำบอกให้เอาน้ำลงมาเลยไม่เอาน้ำลงมา น้ำข้างล่างหมดยัง
อืมเออ
อุ้ยยายแบนอร่อยวะย
มี
เขาว่า
จกใหญ่
เอา
เลยช่วยกันจกใหญ่เลย นี่เขาว่าใส่ตรงนี้อร่อยอร่อย
มีทุกรุ่นเนาะ
เออเอาอันนี้ใส่แล้วได้นะอันนี้ก็เปรี้ยว
อายุ
เอาไหม
จุกกินอะไร
กินอะไรกู
เอาน้ำต้มตำใส่ไหม
ลูกชิ้น
หยิบใส่มือมันก็น่ากินเลยนะ
ำยังไงกินแล้ว
พี่ตาเขาอิ่มแล้วเหรอพี่เจน
ใครเวลา
โบแต่ก็หกเอะแต่ก็หกไอทีว่าไอโบออกมาแล้วนะแต่โบมันไม่มาเลย
เอา อ่ะ ปิดคลิปไว้สนิทก่อนเนาะเดี๋ยว
แล้วรถใครมาจอด
ค่อยว่ากัน
รู้บอกแม่
โอกาสหน้าฟ้าใหม่
ใครมารับแล้วน่ะแม่ออกมาดูโบม
ต่อไปสิ
เอ้าโบมามันเข้ามาแล้ว
เมนูหยัง โปรดติดตามครับ ท่องบุญมี Channel
นานไอ้บูมไป
เอ่อ ก้อยปลานิ่นครับผม
ไปเขาก็ยังไม่เรียก
กายปนิน
ก้อยปลานิ่นครับผม
แล้วรถเขาอะเป็นไรรู้ข้างหน้า
อืม อ่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
ไม่ก็ไม่บิดกุญแจออกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่
ไม่รู้
ช่องหยังก็
มันจะมันจะร้องงั้นแหละ
บุญมี Channel
ฝากคนนะ
ก็เลย
แล้วก็
บุญมีแชร์
บอกว่า
บ่าวอุบล
เอาโอเค
บ่าวอุบลคนโก้
น้องมุดแฟนดังวะไม่รู้
เอาครับ โอเคครับสวัสดีครับ
มารับแม่เปล่า
ฝากคำคมดิ
เอาคำคมแน่คำคมแน่มาเนี่ย
โอ้ดูวิดีโออ่ะ
พี่ฝากคำคมด้วยพี่ไม่ฝากบอกฝากคำคมดูพระพระเก่าพระเก่า
อันนี้มันอันนี้มัน มันมันดิบหรือมันมันสุกดิบใช่ไหม
อ่าเขาบอกว่า
อันนี้สุกอะ
โอกาส
แล้วก่อนคนก่อน
ถ้าเฮาบ่มีโอกาสเฮาก็จำเป็นต้องหาโอกาส
อร่อยเลยให้จอมไปแล้ว ถ้วยใหญ่มาเริ่มเลย
ถ้าเฮาบ่มีพรแสวง
จอมไม่ไม่ไม่รับสามีมันเลย
บ่มีพรสวรรค์เฮาก็จำเป็นต้องมีพรแสวง
นะ กลับเร็วอ่ะ
มันมาแล้วเห็นเดินมา
คือ
เออฉันเห็นเดินมาตอน
ถ้าเฮาขาดหยังเราก็ต้องหาสิ่งนั้นมาทดแทนนะครับ ชีวิตเฮาจั่งสิสู้ต่อไปครับ
หมดแล้ววุ้นเส้นฮอทดอก
ครับ
โอเคครับ
ครับ